สวัสดีค่ะ เรามาเปลี่ยนสีเสื้อกันดีกว่าทุกคน โดยการใช้แอป PicsArt ค่ะ แอปนี้เลยนะคะ เข้าไปปุ๊บ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะคะ ก็กดไปที่สีม่วงเหมือนเดิมข้างล่าง แล้วก็เลือกรูปเลย เอาเป็นรูปรวมแล้วกัน จากนั้นก็กดไปที่ Effect นะคะ เห็นไหมคะ หน้าตา Effect ก็จะมีหลายรูปแบบให้เราเลือกเลย เห็นไหมคะ แต่เราจะเลือกในหมวดสีค่ะทุกคน จากนั้นก็เลือกไปที่สีเปลี่ยนค่ะทุกคน แล้วเราก็โฟกัสเลยว่าเราจะเปลี่ยนตรงไหน เลือกเป็นตรงเสื้อ แล้วก็ปรับ เห็นไหม แค่นี้เอง ปรับสีได้นะคะ เลือกสีที่เราต้องการเลย ถ้าเราพอใจกับสีที่เราต้องการแล้วก็กดบันทึกข้างบนเลยค่ะ ลูกศรข้างบนเหมือนเดิม ลองภาพอื่นบ้างดีกว่า กลับไปกดที่ยกเลิกแล้วก็ทิ้งไปนะคะ มันบันทึกให้เราแล้ว จากนั้นแล้วก็มาเลือกรูปใหม่ค่ะ เอาเป็นรูปรวมแบบนี้ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ กดเอฟเฟกต์ไปที่สี แล้วก็เลือกสีเปลี่ยน แล้วก็โฟกัสไปที่เสื้อ แล้วก็ปรับเลย สมมติชอบสีนี้นะคะ ก็บันทึก ถ้าเราบันทึกแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ว่ะเสื้อแบบเนี้ย เปลี่ยนใหม่ดีกว่า แล้วก็กดไปที่ลูกศรข้างบนน่ะ เห็นไหมคะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว แล้วเราก็กลับมาใส่สีได้ใหม่นะคะ โดยไม่ต้องออกไปยกเลิกเลย นี่ ถ้าใช้รูปเดิมนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนรูปใหม่ก็เหมือนเดิมค่ะ คือกดยกเลิกแล้วก็ทิ้ง เพราะว่ารูปมันบันทึกไว้แล้ว รอบนี้มาเป็นรูปเดี่ยวบ้างแบบเต็มๆเลย แล้วก็เลือกจุดโฟกัสสี สมมุติเอาสีนี้ ทุกคนเห็นอะไรมันแปลกๆไหมคะ คือปากเห็นไหม แล้วก็ตรงแก้มมีสีน้ำเงิน เพราะฉะนั้นเราต้องลบค่ะ กดยางลบข้างบนแล้วก็ยางลบข้างล่างนะคะ แล้วก็ลบเลย ค่อยๆลบไป ถ้าเรากลัวพลาดแล้วก็ซูมนะ เอานิ้วจีบ ขยาย ซูม อู้ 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 <laughs> โอเค แล้วเราก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดไป จากนั้นเราก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ เป็นไง แล้วก็บันทึก แล้วกลับไปเป็นสีเดิมก็ได้ เห็นไหมข้างบน แล้วก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ปรับ เหมือนเดิมเลย ลบเหมือนเดิมนะคะ ยังลบมาลบเหมือนเดิม ซูมเข้าไป sexy girl oh you know oh บันทึก นี่ แค่นี้เอง เนียนไหม เหมือนเราเปลี่ยนสีเสื้อจริงไหม ไหนไปดูซิว่ามันอยู่ไหมคะ โอเค อยู่ครบนะคะ ถ้าใครที่ตามไม่ทันนะทุกคน แนนขอให้ทุกคนนะ ค่อยๆทำตามแล้วก็ stop ไปทีละนิดทีละนิดนะคะ มันจะทำให้เราเป็น บางทีแนนต้องพูดไวไง เพราะว่าเวลามันจำกัดไง เพราะว่าไม่งั้นมันจะลงในไลน์ไม่ได้ แนนก็เลยต้องพูดไวให้มันกระชับนิดนึง แต่ว่าถ้าทุกคนไปค่อยๆ stop ฟังไปทีละนิดแล้วทำตาม stop stop อะรับรองเป็นแป๊บเดียวนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ